สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เข้ามาชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่นี่เลยตลาดพาหุรัตน์แหล่งขายผ้าแหล่งใหญ่ของกรุงเทพ ผมไปเจอร้านโรตีน่าสนใจอยู่ร้านหนึ่ง ร้านอาจจะดูลึกลับสักหน่อย แต่เดินตามทางนี้เดี๋ยวก็เจอ ไปด้วยกันเลยครับ ร้านอยู่ตึกแถวด้านข้างตลาดพาหุรัตน์ ถ้าเจอศูนย์อาหารของตลาด เดินไปอีกหน่อยก็เจอร้านแล้วครับ ร้านอยู่ขวามือชื่อชื่นอารมณ์ โรตีมะตะบะ ร้านนี้มีโรตีและมะตะบะรวมกัน 25 เมนู มีโรตีมะตะบะแปลกๆเป็น 10 เมนูเลย แล้วราคาก็ดีไม่แพงด้วย ไปดูวิธีทำกันสักหน่อย ไปดูกันเลย อันนี้ที่ผมสั่งไปคือโรตีผักโขมชีส
พี่ไหวบอกว่ารอบหน้าไม่ต้องซื้อแล้ว
โรตีของที่ร้านจะทำใหม่ทุกครั้ง ทุกวันไม่มีทำเตรียมไว้แล้วมาอุ่น สดใหม่ชิ้นต่อชิ้น
มีแต่ซอสมะเขือเทศเหรอ อยากกินซอสพริกมากกว่า
ความพิเศษที่ผมเห็นของร้านนี้คือการทอดได้กรอบมาก ตั้งใจทอดสุดๆ ดูแค่สีก็รู้ได้ทันทีว่ากรอบ
เนี่ยพิซซ่าเนี่ย แล้วก็โรยไส้กรอกต่อ
นี่คือโรตีผักโขมชีส กินกับซอสมะเขือเทศ รสชาติดีกรอบอร่อย เมนูนี้เป็นไส้กรอกพันโรตี มีเคล็ดลับวิธีตีแป้งมาฝากสักเล็กน้อย หัวใจเด่นสำคัญคือการตั้งใจทอด ทอดจนสีสวยและกรอบจนทั่ว เมนูนี้ราดมายองเนสและซอสมะเขือเทศ น่ากินมาก อันนี้คือโรตีชีสเบิร์น นี่ก็น่ากิน และเมนูที่ไม่อยากให้พลาด มะตะบะ ไปไม่ทันมะตะบะเนื้อ แต่มะตะบะไก่ก็อร่อยมาก นี่เป็นเมนูไม้ตายของร้านนี้เลย มะตะบะเป็นแบบแป้งบางไม่หนา ทอดจนกรุบกรอบ และในไส้มะตะบะ มีกลิ่นเครื่องเทศหอมฟุ้งมาก ทำให้รู้สึกว่ามะตะบะร้านนี้เหนือขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย
ใจเย็นนิดนึง ใจเย็นหน่อยนะ
ร้านเปิดปิดกี่โมงครับพี่
เปิด7 โมงเช้าปิด5 โมงเย็นค่ะ
ครับผมมีวันหยุดไหมครับ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
หยุดวันอาทิตย์วันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
เปิดมาก็7-8 ปีแล้ว
7-8 ปีนะ เมนูแนะนำพี่
เออที่ร้านส่วนมาก signature ก็คือมะตะบะ
มะตะบะ
ที่ลูกค้าสั่งประจำก็คือจะเป็นมะตะบะ
ครับผมแล้วจุดเด่นของร้านคืออะไรครับพี่
สดใหม่ทุกวันไม่ได้ทำของทิ้งไว้เลย
อย่างแป้งนี่ก็คือทำใหม่ทุกวันเหรอครับ
ใช่ค่ะทำใหม่ทุกวัน
ก็คือนวดหมักทุกวัน
ใช่ค่ะใช่
ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ถ่ายนิดหนึ่งนะ นี่คือเมนูและราคา ร้านเปิดจันทร์ถึงเสาร์ 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น แผนที่อยู่ด้านล่าง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณที่รับชม